ทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะ มันเป็นไปได้ FC นะ เป็นไปได้ เพราะว่าที่นี่เราไม่มีใครพูดเลยนะ ใช่ครับผม <laughs> โวย ไม่พอใจว่างั้นเถอะ แต่ยังว่าแหละ คนอื่นเข้าไปพูด คนอื่นไปพูด แล้วถามว่าคนอื่นก็เป็นคนไกลด้วยล่ะ ไม่ใช่เป็นคนใกล้นะ เป็นคนไกล คนใกล้นี่ไม่รู้เรื่องเลย <coughs> นอนอยู่กับที่แท้ๆเลยนะ นอนอยู่เนี่ย เขามาฆ่าบนหัวเนี่ย เรายังไม่รู้เรื่องเลย FC ยังไม่รู้เรื่องเลยว่า เฮ้ย มันจริงๆ มันเป็นไปไง แต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้วนะ ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย มันน่าจะมาเกิดมานาน นานอาจจะก่อนเรื่องราว เรื่องหลักเกิดขึ้นก็ได้ เขาถึงพูดในแนวทางว่าเนี่ย มันเกิดอาเพศขึ้นแล้วนะ คนนี้ก็โดนนะครับ คนในครอบครัวโดนทั้งนั้น เขาว่างั้น โดนทุกคน เรื่องโดนเรื่องนู้น โดนเรื่องนี้นะครับ เหมือนเกิดอาเพศอะ ไปเอาของศักดิ์สิทธิ์มา อะไรอย่างเงี้ย แอดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่เขาพาดพิงมา พาดพิงมา อาจจะเป็นเรื่องคุยกันมา มันต้องมีคำอธิบายเรื่องนี้ แต่ว่าคนเอาไปเล่าไง แต่ทางคนในครอบครัวเนี่ย เขาสงสัยว่าใครว่าเอาเรื่องภายในไปเล่าเนี่ย <laughs> สงสัยแค่นั้น ใครว่าแม่งเอา รู้อยู่สองสามคนเนี่ย ใครไปเอาไปเล่าวะ นี่คือประเด็น แต่ตอนนี้เขารู้กันไปทั่วเลย ถ้ายังไม่ออกมาแก้ข่าวนะ เขาอาจจะเข้าใจผิดเป็นอย่างนั้นไปเลยก็ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องเอามาแก้ข่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ เรื่องที่เล่ากันมาเนี่ย มันไม่มีมูล มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ เราวิธีหาเงินใช่ไหม ก็นั่นน่ะสิ ก็คนในหมู่บ้านนะ อ้าว คนในหมู่บ้านเขาก็บอกว่าเรื่องนี้มันมีน้อยคนมากนะที่รู้อะ ในหมู่บ้านยังไม่รู้เลย ถ้ารู้เนี่ย แอดก็ต้องรู้สิ เราอยู่ในหมู่บ้านมานานแล้ว ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ยเราอยู่มานานแล้ว เราไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องอะไรอะ ไม่รู้เลย เราก็รู้แต่เรื่องหลักแค่นั้นแหละ พอจะเดาเหตุการณ์ เราก็มุ่งมั่นไปแต่เรื่องหลัก เรื่องรองนี่ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไป แต่คนภายนอกเขาเอาไปเล่า คนภายนอกเขาไปเล่า เราถึงรู้ว่า อ้าว มันมีเรื่องนี้อยู่ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องนี้อยู่ด้วยเหรอ เราก็อยากจะหาความเป็นจริงว่า จริงๆ แล้วสรุปแล้วเนี่ย มันใช่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมีการชี้แจง แอดว่า เดี๋ยวต้องมีการชี้แจงแน่ๆ คืนนี้แหละ อาจจะเป็นคืนนี้ด้วยซ้ำไป <laughs> เหรอรู้เลยเหรอ แอดไม่รู้หรอกว่าใครเอามาเล่าแอดไม่รู้ไงเพราะเรารู้แต่คนอื่นเนี่ยรู้จากคนเข้ามาเล่านิทานให้ฟังไง แต่คนภายในเนี่ย ถามว่ามันมีใครอ่ะ ใครอ่ะเป็นผู้ให้ข่าว มันก็มีอยู่นะ มันก็มีอยู่นะถามว่ามีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเขาหลังบ้านหรือเปล่าแต่ว่าหน้าบ้านเนี่ยไม่มีแน่ หน้าบ้านไม่มีเล่าแน่นอนแต่หลังบ้านไม่แน่ ใช่พูดปากเปล่าลอยๆมันไม่มีใครเชื่อหรอกแต่ว่ามันทำให้คนเขาเสียหายไงถ้าพูดความจริงมันไม่มีปัญหาไงถ้าเรื่องมันเป็นความจริงมันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันไม่ใช่ความจริง มันก็ผิดแล้วนะครับผิดหลักการแล้ว ผิดหลักการแล้ว แต่ถ้าเรื่องมันเป็นความจริงก็มันก็ว่ากันไปตามนั้น ก็ต้องยอมรับสภาพนะถ้าเรื่องความเป็นความจริงแต่ถ้ามันไม่ใช่ความจริงสิ อาจจะปั่นกันขึ้นมาก็ได้นะ ก็เป็นไปได้นะ <chuckles> สิ ปั่นเรื่องราวขึ้นมาก็ได้มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละแอดว่า ใช่พูดลอยๆส่วนมากมันก็พูดลอยๆแหละไม่มีใครเขาเอาหลักฐานมาโชว์หรอกนะ <laughs> เอาจริงๆนะพูดก็พูดลอยๆไปแต่เขาจะเอาหลักฐานมาโชว์เหรอเต็มที่ก็เป็นแค่เอกสาร วัตถุพยานเนี่ยคงไม่มีแน่นอนเอาวัตถุพยานมาเอามาโชว์เลยอันใหญ่ๆเลยมาโชว์เลย มันไม่มีหรอก เต็มที่ก็เป็นแค่คำพูด สุดๆก็เป็นแค่ เป็นเอกสารเอามาโชว์กันแค่นั้นแหละที่เห็นนะ นอกนั้นก็ไม่มี แต่ก็สงสัยแล้วว่าใคร แต่ตอนนี้นะพวกเพ่งเล็งอยู่นะ มีบางคนนะเพ่งเล็งอยู่ในนั้นนะ <laughs> ก็มีถามว่ามีไหมมีมันมีอยู่แล้วล่ะไม่มีมันจะไปได้ยังไงอ่ะถูกไหมเรื่องราวแบบเนี้ย เขาเรียกว่ารู้ภายในขอบเขต รู้ภายในขอบเขตเนี่ย ถ้าคนภายนอกจะรู้ได้ต่อเมื่อคนภายในก็ต้องส่งข้อมูลไปให้ นี่แหละคือประเด็น ในหมู่บ้านสนิทใช่ไหม ก็เข้าใจอยู่นะแต่ นะครับ แต่เราก็จะ ไปว่าเขาตรงๆก็ไม่ใช่นะ <laughs> ใช่ไหม มันต้องมีหลักฐานไง แต่เรารู้ว่าสนิทแหละเข้าใจอยู่ว่าสนิท เห็นไหมเข้าใจว่ากินข้าวด้วยกันอยู่นะเห็นไหม เข้าใจเป็นอย่างนั้นนะว่าเคยกินข้าวด้วยกันเข้าใจอยู่แต่ว่า มันก็ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าไปพูดอย่างนั้นนะ แอดว่าถ้าไปพูดอย่างนั้นแสดงว่าก็ต้องขายข่าวสินะ <laughs> ขายข่าวสิ คือมันน่าจะเป็นเรื่องความลับภายในด้วยซ้ำไปนะเขาบอกว่ารู้ไม่กี่คน รู้ไม่กี่คนแล้วคนภายนอกรู้เนี่ยมันซึ่งเป็นเรื่องที่มันเป็นไปแทบไม่ได้เลย คนภายนอกคนภายนอกไกลๆเนี่ยไกลๆเนี่ยนะ ปากเปล่าไปเอาหลักฐานที่ไหนก็นั่นนะสิ ก็นี่แหละคือประเด็นนะ เราเข้าใจอยู่เราพูดง่ายๆว่าสันนิษฐานนะสันนิษฐานไป เพราะว่ามันมีเค้าโครงแค่นั้นเอง ก็สงสัยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงถูกไหมล่ะ แค่สงสัยไง คำว่าสงสัยอาจไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ พิรุธก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเท็จ นะ ฉายาเขาใช่ไหม <laughs> ฉายาเขา มันก็มีแหละนะครับฉายาเขาเน่ะ เราก็รู้กันอยู่แต่ว่า เราก็แค่รู้ไง เราถามว่าสงสัยก็สงสัย สงสัยแต่ว่าก็แค่ได้สงสัยแหละเพราะว่าอย่างอื่นเราไม่มีไง ไม่มีไง พระดีใครจะร้องเรียนก็นั่นน่ะสิอันนี้เข้าใจอยู่พระดีใครจะร้องเรียนมันก็ต้องหาหลักฐานแหละถ้าจริงๆนะถ้าจะไปร้องไอ้พูดถึงเรื่องพระนี่นะถ้าจะไปร้องเรียนก็ต้องคุณต้องเข้าไปฝังตัวอยู่ ไปฝังตัวอยู่ข้างในเหมือนกับที่วัดไร่ขิงเนี่ยแล้วแบบจับแบบขนังคาเขาเลยอย่างนั้นนะโอเคเลยมีทั้งคลิปมีทั้งภาพอย่างนั้นนะโอเค อันนี้เรายอมรับเลยนะ มันต้องมีอะไรที่มันแจ่มแจ๋วนะมันชัดเจนนะเราถึงจะโอเค ก็นั่นแหละ เราก็ เขาก็พูดอย่างนั้นไงเราไปพูดให้มันดูคล้ายคลึงก็พอ <laughs> คุณหมวดบัวทอง ให้มันดูคล้ายคลึงก็พอ แต่จริงๆมันก็เป็นอันนั้นแหละ เขาไม่ได้บอกว่าเขาเอามาจากไหนไง เขาไม่ได้บอกว่าเขาเอามาจากไหนเรื่องนี้เขาไม่ได้พูดนี่ เขาคงจะไม่กล้าทำลาย ไม่กล้าไปทำลายไอ้ อะไรนะแหล่งข่าวเขาหรอกนะครับเขาคงจะไม่ให้แหล่งข่าวเขาเสียหายหรอก เขาคงจะไม่พูดอะไรหรอก แต่พูดง่ายๆว่า เขาก็อาจจะคาดเดานะ คนในครอบครัวเขาอาจจะคาดเดาไปว่า มันก็สงสัยว่าน่าจะเป็นคนนี้ ที่เอาไปบอก ก็น่าสงสัยเขาว่างั้น ใช่ไอ้คำว่าสนิทเราก็รู้อยู่ว่าคนสนิทเนี่ย มันมีไม่กี่คนด้วยซ้ำไปมีน้อยมากด้วยล่ะเอาพูดง่ายๆมีน้อยมากคำว่าสนิท แล้วก็ล่าสุดนะครับ ล่าสุด ก็ได้เจอกันอยู่นะ <laughs> ใช่เขารู้สิว่าเรื่องมันเป็นมายังไงเขาต้องรู้สิเพราะว่าเรื่องนี้มันเฉพาะอยู่แต่ภายในเท่านั้นเนี่ยมันไม่เคยได้ออกภายนอกเราก็ยังไม่รู้เลยเราอยู่ที่นี่เรายังไม่รู้เลย แล้วคนภายนอกรู้นี่ก็แปลกแล้ว ก็ไม่รู้สิทำไมเขาถึงร้อนตัวใช่ไหมทำไมเขาถึงร้อนตัว ก็มันเป็นมีผลกระทบไงมีผลกระทบกับ ผู้นำไง ผู้นำของเขาไง เขาถึงร้อนตัวไงมีผลกระทบกับผู้นำของเขาเขาก็ร้อนตัวสิ เพราะถ้ามันไม่ใช่ความจริงเขาก็เสียหาย เห็นไหมมันก็คือเป็นทำนองนี้ ถ้าไม่ใช่ความจริงเขาก็เสียหาย ส่งกำลังใจให้แดงขอบคุณมากครับผม เขาก็เสียหายไงอันนี้คือประเด็นแล้ว เพราะฉะนั้น เขาถึงแอดว่าเขาถึงยังไงเขาก็ต้องหาต้นตอของคนที่ส่งข่าวนั่นแหละ แล้วไปเขาก็จะถามว่าไปพูดทำไมไปพูดทำไม ว่าเรื่องนี้เป็นแบบนี้มีนี้มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าหรือยังไงมันก็ต้องอธิบายกันแล้วล่ะ เพราะพวกนั้นเขาไปตีข่าวเนี่ยตีข่าวไปทำนองว่า แกไปเอามาแล้วเกิดอาเพศ ฮะ แกไปเอามาแล้วเกิดอาเพศ ก็หมายความว่าแกไปลักมาไปขโมยมาแล้วมันทำให้เกิดอาเพศภายในครอบครัว ให้คนนั้นเป็นอย่างงู้นคนนี้เป็นอย่างนี้เขาก็เล่าของเขาไปเรื่อยๆ แอดก็ฟังดูนะ ตอนแรกแอด ก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอกเอ๊ะเรื่องนี้มันมาไงวะพอมันนอกเหนือประเด็นนี่หว่า แต่เค้าโครงมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนทางนี้พอพูดถึงมันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันไปหมดเลย รู้ว่าไอ้คนในครอบครัวนี้เลยแล้วมันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงไงเอ้เราก็ฟังไปฟังมาเอ๊ะ มันโครงสร้างมันเหมือนจังวะ พอมาฟังไอ้ขานี้นะโอ้โหรู้เรื่องเลยเพราะขานี้กำลังขึ้นเลย <laughs> กำลังโมโหเลย เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อ เรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องตรงนี้นี่หว่า แต่แอดก็ฟังทะแม่งทะแม่งอยู่นานนะฟังเขานานอยู่นะทะแม่งทะแม่งอยู่ว่า ไอ้เรื่องนี้มันไม่เคยผ่านหูมาก่อนเนี่ย แล้วคนภายนอกเอามาเล่าได้ยังไงตรงนี้แหละ เราถึงงงเลย แต่พอฟังไปฟังมานะครับ FC ฟังไปฟังเอ้า เฮ้ยมันเข้านี่หว่าเอ้า เอ้ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเล่าใครไปเล่าใครเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ย พวกเขารู้คือ สมรู้ร่วมคิด ก็ไม่รู้แหละเรื่องนี้นะครับแอดว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพราะอะไร ก็เป็นคนฟังที่ดี ใช่ไหม ก็นั่นแหละแอดก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ถ้าพูดง่ายๆนะถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องเล่าจริงแต่สมัยก่อนจริงแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงอาจจะไม่เหมือนอาจจะไม่ตรง แล้วมันเกิดความเสียหาย เกิดความเสียหาย คือบางคนเนี่ยเขาสื่อไปได้นะครับเขาสื่อไปได้นะ เกลือเป็นหนอนใช่ไหม <laughs> นั่นแหละสิ เขาสื่อไปได้ว่าเอ้ยถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเฮ้ย เขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะเข้าใจเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเอ้ยเขาเป็นคนแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาไปเอามาทำไมอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคนถามเอาไปเอามาทำไม ถ้าเป็นของสมมตินะครับเป็นของที่วัดเนี่ย เอามาทำไมอย่างเงี้ย มันเสียหายไหมล่ะมันก็เสียสิทำไมเสียไหมเสีย แล้วทางนู้นเขาเล่าเป็นปุเป็นตะเลยว่ามันเกิดอาเพศขึ้นนะครับ ใช่ได้ข่าวก็จะฟ้อง <laughs> ใช่ ได้ข่าวก็จะฟ้อง ก็มันเป็นเรื่องนะมันทำให้เขาเสียหายอ่ะเขาว่าอย่างนั้น เล่าตั้งนานเพิ่งร้อนตัวล่ะ <laughs> ก็แอดไปฟังแอดก็งงๆไงแอดก็ไปฟังเอ๊ะมันเรื่องอะไรวะมันไม่เคยผ่านหูเลยเรื่องแบบนี้งงๆเลย แต่ยังลืมว่ามันออกโซเชียลไปแล้วนะ มันออกโซเชียลไปแล้วถ้าคุณไม่แก้ข่าวคุณก็ต้องมาพูดว่าเรื่องจริงมันคืออะไร เอามาคุยว่าเอ้ย เราต้องเอามาชี้แจง แล้วคนที่เอามาพูดอ่ะ หมายความว่าแต่เขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเขาก็พูดเป็นทำนองว่าเป็นการเล่านิทานนะ นะเขาก็ไม่เอ่ยชื่อใครทั้งนั้นนะเขาก็บอกว่าเขาเล่านิทาน ใช่เรื่องนี้มันนานแล้วเขาไม่ได้ขุดมามันนานแล้วคืออาจจะนานก่อนกับเรื่องหลักด้วยซ้ำไป นานก่อนกว่าจะเรื่องหลักที่มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่องหลักด้วยไง เกี่ยวโยงกับเรื่องหลักว่า ไปเอามาแล้วเนี่ยมันเกิดอาเพศขึ้นนะครับเกิดเพศภัยขึ้นกับคนนู้นมีอันเป็นไปคนนี้มีอันเป็นไปคนนี้ก็มีอันเป็นไปคนนั้นมีอันเป็นเขาก็จะพูดเล่าเรียงร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันนะว่าคนนี้โดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้างเขาก็จะเล่าไป นี่ไง ไอเราก็ฟังไปแต่เรารู้ว่าไอตัวละครมันคุ้นๆว่ะ <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรไงแต่รู้ว่าไปเอาของอะไรมาสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่า ของนี้ มันมายังไงนะครับแต่ว่ามันอาจจะเกิดก่อนหน้านั้นนะเพราะเขาเชื่อมโยงไปกับเรื่องหลักไง เชื่อมโยงไปกับเรื่องหลักว่าเรื่องหลักเนี่ย มันมาที่หลัง เพราะว่าดูซิ พอเอามาปุ๊บเนี่ยทำให้ทางเนี้ยเกิดปัญหานะเกิด พูดง่ายๆเกิดอาเพศขึ้น คนนี้เป็นอย่างนี้คนมีอันเป็นไปคนนี้ก็มีอันเป็นไปเท่านู้นเท่านี้คนมีเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เป็นกันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยเขาก็พูดเป็นร้อยเรียงไปแบบนั้น ไอ้เราก็ฟังฟังไปมันก็คุ้นๆเรื่องราวตัวละครคุ้นๆนะ พอมาฟังอีกคนนึงนะครับโอ้โหชัดเลยใช่เลยนี่ว่าเนี่ย แล้วคราวเนี้ย มันก็สงสัยว่า ใครวะ เอาไปพูด ใครวะ เอาไปบอก เพราะว่าคนรู้เนี่ยอาจจะมีไม่กี่คน แสดงว่าคนในที่นั้นต้องรู้เรื่องราวอะไรสักอย่างหนึ่ง พอรู้ไหม3 คนร่วมมือตายไป2จริงหรือ ก็เขาเล่ามาอีกแล้วแหละ นะเขาก็เล่ามาอีกแล้วแหละว่ามีตุยไป <laughs> แต่อันนี้มันก็แค่เรื่องเล่าไง ถามว่าเราจริงเท็จเนี่ยนะมันเป็นเรื่องเล่ามาเราไม่มีข้อเท็จจริงเราจะไปเล่าต่อมันก็ดูกระไรอยู่ไงถามว่าเรารู้ไหมรู้ แต่จะไปเล่าต่อไงก็แค่เขาเล่ามาแล้วก็ฟังเขามาเฉยๆถ้าไม่มีข้อมูลก็ไม่อยากเล่าหรอก อันนี้เขา คนชาวบ้านเขาเล่าไปทั่วเล่าไป ก็ FC ก็เล่ากันบ้างอะไรกันบ้างอ่ะ ว่าไปนอนเฝ้ารากมะม่วงกันบ้างอะไรบ้าง เราก็รู้แต่ว่า เราจะไปพูดยังไงอ่ะ มันมีแต่คำพูดไง ใช่ไหมมันมีแต่คำพูดไง เราก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยมันจริงแล้วมันเท็จแค่ไหนยังไงมันก็ไม่แค่คำพูดเนี่ย เราจะไปพูดมั่วซั่วก็ไม่ได้นะมันจะมาเข้าตัวเปล่าๆ มันจริงๆมันไม่มีแค่คำพูดเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นนิทานเอาไปเล่าเป็นนิทานไปแล้วกันเอาไปไว้ประดับเป็นความรู้ไปแล้วกัน แต่จริงๆแอดก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกมัน ก็ว่าไปแต่อันเนี้ยแต่เรื่องนี้นะ ก็ทางนี้เขารับเรื่องไงรับรู้ไงรับเรื่องไง <laughs> นั่นก็หมายความว่ามันมีเค้าโครงแต่เค้าโครงนั้นมันเป็นจริงแค่ไหนเราไม่รู้ เค้าโครงนั้นเป็นความจริงแค่ไหนเราไม่รู้แต่รู้ว่า เขา มีเอฟเฟกต์ เขามีเอฟเฟกต์ ใช่ก็เป็นไปได้เขาไปได้ยินมาแต่ไอคนที่เล่าแอดยังไม่รู้ว่าคนที่ปากแรกนั้นน่ะคนที่เล่าเป็นคือใครถ้าแอดรู้แอดจะไปตามเข้ามาเนี่ยเอามาสอบให้รู้เลยว่า สรุปแล้วรู้จากใครยังไงคือต้องไล่จี้ไปเป็นคนๆไปเลยถึงจะรู้ว่าเรื่อง จริงๆมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่เป็นเรื่องเล่ามาจากไหน เหมือนที่ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มีเด็กซ้อนกลางนะ มีมอเตอร์ไซค์ ผู้ชายสองคนน่ะเด็กนั่งกลางอ่ะ นะขี่ผ่านหน้าหมู่บ้านไป อันนั้นก็เป็นแค่เรื่องเล่า ไล่ไปได้ไหมใครเป็นคนเห็น ไล่ไปแล้วมาหาคนเห็นไม่เจอเลย <laughs> ไม่รู้ใครเล่ามันก็ไม่กล้ามาออกตัวไงว่ามันเห็นเนี่ยเพราะเห็นมันจะโดนสอบบานเลย มึงเห็นยังไงเห็นเมื่อไหร่เห็นแบบไหน มันไล่อย่างนั้นมันต้องไล่ละเอียดเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะบอกแล้วข้ามันก็แค่เป็นเรื่องเล่าเราก็หาตัวผู้เล่าเนี่ยไม่เจอแต่ก็ได้มีเสียงแบบกระซิบผ่านๆมาเบาๆมาว่าเอ้ยคนนู้นเขาเล่ามาและไอ้คนนู้นน่ะมันอยู่ไหนล่ะ <laughs> ไอ้นี่มาเล่าให้ฟังแล้วไอ้คนนั้นน่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรหลานย่านะครับมีเหลืองเหรอ <laughs> คงปฏิเสธหมดล่ะ อ๋อปฏิเสธหมดจะฟ้องเหรอก็ไม่รู้เขาสินะครับก็ไม่รู้เขาสิ จะฟ้องเหรอ ก็ฟ้องไปถ้ามันเข้าข่ายนะก็ฟ้องไป เพราะว่าเขาเกิดความเสียหายไงเขาก็ฟ้องได้ถ้ามันเข้าข้อเขานะ ไอ้ก็ยังงงๆนี่แหละว่าใครเป็นคนเอาไปพูด ใครเป็นคนเอาไปบอก แล้วคนที่บอกเขารู้ความจริงหรือไม่เขาไปพูดแบบไหน บอกแล้วกกอกไม่เคยหลับเหรอ <laughs> ใช่ ว่าบอกแบบไหน ถ้าบอกให้ดีมันก็ดูดีนะ แต่บอกไม่ดีก็คือเสียเลยนะ บอกบิดเบือน บอกไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย มันเกิดความเสียหายแล้วเขาฟ้องเอานะ เพราะฉะนั้นก็อย่านะครับ อย่าไป พูดให้มันดูเสียหายนะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ แต่ว่าถามว่ามีเคยพูดกันไหมเรื่องนี้ เคยรู้กันไหม ก็อาจจะมีเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องเล่าธรรมดาธรรมดานะครับ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันก็ได้ ใช่ มันก็ผิดเพี้ยนนั่นแหละ ก็สมมติเราเล่าไปเรื่องเดียวเนี่ย พอผ่านไป10 ปากเนี่ย เพี้ยนไปแล้วนะ ปากที่10นี่พูดไปปากที่11นี่ไม่ตรงกันแล้วล่ะ เพี้ยนไปเลยคำพูดอ่ะ เขาเรียกว่าฟังสื่อข้อความแล้วมันไม่เข้าใจไง เพี้ยนไปเลย มันก็จะเป็นลักษณะนั้น เราถึงไม่ค่อยเชื่อไงว่ามันจะใช่ แต่ว่าโครงของเรื่องนะมีจริง โครงของเรื่องมีจริงแน่ เพราะว่าทางนี้เขารับแล้วว่ามันมีรู้ไม่กี่คน แสดงว่ามันมีเค้าโครงเรื่องแล้วล่ะ แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะ มันจะใช่อย่างที่เขาไปโฆษณาหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ แต่ก็ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังในการพูดแล้วกันนะ ใช่ มันก็เหมือนนินทากาเลมันเสียนะ นินทากาเลนี่เสียนะ <laughs> มันทำให้ คนฟังเนี่ย อาจจะฟังแล้วเข้าใจเป็นแบบนั้นไป เขาต้องมาแก้ข่าวนะครับ มาแก้ข่าวให้ได้ ขานี้ต้องมาแก้ข่าวให้ได้ว่า ตีข่าวใหม่ว่าที่พูดไปนั้นมันไม่ใช่ ไปเอามาที่ไหนยังไงอ่ะ มันไม่ใช่ เข้าใจผิดกันนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย คนสื่อข้อความออกไปเนี่ย ไปบิดเบือนเนี่ยก็เพี้ยนแล้ว ล่ะใครบอกเป็นชาวบ้านธรรมดาล่ะ <laughs> เอาเขาก็ฉลาดอยู่นะเขาก็ฉลาดอยู่ ถือว่าไม่ธรรมดาแหละนะครับ ความฉลาดของเขาอ่ะ มันก็มี ตอนนี้น่ะ แอดบอกได้เลยว่า ไม่รู้ว่าจะหามิตร หาศัตรู หายังไงแล้วล่ะ มันพลิกไปพลิกมาเหลือเกิน เดี๋ยวเป็นมิตร เดี๋ยวเป็นศัตรูนะ ถามหน่อยนะครับ เขาเอาไปเล่าทำไม ถามหน่อยว่าเขาเอาไปเล่าทำไม เล่าเพื่อให้มันได้อะไรขึ้นมา เขาจุดประเด็นนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร ตรงนี้ต่างหากนะครับ เขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าเนี่ยเขาต้องรู้นะว่า ผลกระทบมันจะออกมาอย่างไง ออกมาในทางดีหรือไม่ดี เนี่ยตรงเนี้ยเขาเอาไปเล่าเนี่ย เอาไปเล่าทำไม แล้วมันให้มันมีผลยังไงเกิดขึ้นมา เพราะว่า คนในครอบครัวเนี่ยอาจจะเสียหมดเลยนะ คิดดูดีๆนะอาจจะเสียกันหมดนะ อาจจะเสียหมดเลยนะ เพราะว่าที่เขาเอาไปเล่าเนี่ย ถ้าเขาไปเล่าในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะเสียไง แล้วว่าจุดมุ่งหมายเขาคืออะไร เขาไปปั่นเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เอาไปเล่าทำไม ในเมื่อมันอยู่ในกรอบของมันแล้วถูกไหมเรื่องนี้มันอยู่ในกรอบนะไม่เคยมีใครไปเล่า แล้วแอดก็ไม่เคยรู้เรื่องราวพวกนี้อยู่แล้ว แล้วเขาไปเล่าแบบเนี้ย เขามีจุดมุ่งหมายคืออะไร ไปปั่นให้เกิดปัญหาให้เกิดประเด็นทำไม เนี่ย ขอบคุณมากครับคุณโชติกานะครับ ใช่ไหมอากาศเปลี่ยนแปลง <laughs> เป็นไข้กันเยอะใช่ไหม ก็ใช่สิมันก็ใช่อยู่อย่าลืมว่า เขาต้องเพ่งเล็งมาจากไหนเขาก็ต้องเพ่งเล็งที่ว่า เขาก็ต้องจับจุดว่าใครว่าไปเล่า แล้วคนที่สนิทเนี่ยคือใคร เขาก็จับได้สิเพราะว่าคนอื่นไม่มีสนิท นะ คนอื่นเนี่ยกับ พวกจานข้าวเนี่ยนะเขาไม่เคยสนิทกันเลยกับคนอื่นนะ กับคนนี้นะสนิทเลยนะครับสนิทกันอยู่แล้ว ใช่ไหมแล้วคิดดูว่าเขาจะรอดไหมล่ะ <laughs> แล้วเขาก็ไปอยู่ที่อื่นที่ไหนเขาก็อยู่ภายในนี้ นี่แหละคือประเด็นนะ แต่ถามว่าเขาจะยอมรับไหมล่ะ ถามว่าเขาจะยอมรับไหมว่าเขาเป็นคนพูด เขาอาจจะไม่ยอมรับก็ได้ ดูโฆษณาให้แล้วคุณโยโย่นะครับขอบคุณมากครับผมนะ นั่นแหละนะครับ FC นะครับ